คุณผู้ชมดูเนื้อไก่นะครับฉ่ำๆเลยนะครับ อือหือตีนไก่ตุ๋นเปื่อยๆครับก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกนะครับ ชื่อมาลองเส้นดู แล้วก็มาลองเนื้อไก่นุ่มๆฉ่ำๆครับ นะครับ เด็ดจริงๆ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าอร่อยของอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวไก่แห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณของ ปากทางเข้าบ้านหนองเม็กนะครับ นี่ตอนนี้ผมก็ขับรถมาถึงบ้านตำแยแล้วนะครับ บริเวณทางโค้งตรงนี้ ก็คือบ้านตำแยอำเภอพยุห์นะครับ แต่พิกัดร้านอยู่ปากทางเข้าบ้านหนองเม็กนะครับ ขับรถมาถึงทางโค้งก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยที่ว่านี้ชื่อร้านว่า ก๋วยเตี๋ยวสะแตกนะครับ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกนะครับ พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามทางเข้า บ้านหนองเม็กอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับเห็นป้ายแล้วนะครับ สะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เอาเราเดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็ลงไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมาลองทานกันนะครับ ทุกท่านครับวันนี้ ผมอยู่ที่อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะพาทุกท่านมาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าอร่อยนะครับ ทางนี้ก็ไปบ้านตำแยนะครับ ตรงนี้บริเวณข้างหน้าผมก็คือบ้านตำแยนะครับ แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปากทางเข้า เข้าบ้านอะไรนะครับหนองเม็กนะครับ เห็นป้ายนั่นแหละครับ ตรงนั้นก็คือปากทางเข้าบ้านหนองเม็กนะครับ ทางนี้ก็ไปบ้านละเออนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ จุดพิกัด ปากทางเข้าบ้านหนองเม็กอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลย บ้านตำแยมานิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะ เดี๋ยวมาสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะครับ พี่น้องครับ ชื่อร้านว่าสะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับชื่อร้านเพิ่นนะครับ มีไก่มะระหมูน้ำตกมีต้มยำนะครับ ตามที่ข้อมูลเพิ่นเขียนไว้นะครับอ้าวสวัสดีครับพ่อค้าสวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกบ่ครับชื่อร้าน สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มีเมนูนอกจากไก่แล้วก็มีหมูน้ำตกมีต้มยำน้ำบ่ครับ อ่ามีวันหยุดบ่ครับร้าน โอ้นี่เนาะนี่นี่ตามข้อมูลนี่หยุดทุกวันพฤหัสเปิดเก้าโมงถึงประมาณจักโมงครับจังสิหมดครับ
ประมาณ
ประมาณบ่ายสามหมดเนาะเอ้ามื้อนี้ผมเอาเส้นหมี่ขาวเด้อเส้นหมี่น้ำบ่ต้องเอาให้ผมหลายบ่ต้องเอาพิเศษเด้อเอาธรรมดา แต่ว่าเอาตีนไก่มีบ่ซ้ำหนึ่งเด้อเอาเส้นหมี่ขาวธรรมดาแล้วก็ตีนไก่หนึ่งชามเนาะอ่ะเดี๋ยวเข้ามาซิมกันนะครับ พี่น้องครับ นี่นี่ละพ่อค้ามันก็เฮ็ดอยู่นี่นะครับ พิกัดร้านนะครับเลยจากสี่แยกพยุนะครับ จากสี่แยกอำเภอพยุเนี่ย ถ้าเรามาจากเมืองศรีสะเกษมาจากพยุก็เลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงมาถึงบ้านตำแยนะครับ เลยโค้งบ้านตำแยมาประมาณสักอ่าน่าจะประมาณ สองร้อย เมตร สามร้อย เมตรนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือปากทางเข้าบ้านหนองเม็กอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับอ้าวเดี๋ยวเข้ามาซิมกันครับพี่น้องครับ มาแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ร้านสะแตกอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษโอ้น่าทานมากๆครับ คุณผู้ชมดูเนื้อไก่นะครับฉ่ำๆเลยนะครับ นี่คือร้านสะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่แหละครับไฮไลท์ของร้านสะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่อำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษอยู่ตรงนี้ครับอื้อหือตีนไก่ตุ๋นเปื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ทุกท่านดูนะครับ มาคู่กับเส้นหมี่น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาชิมกันนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ชื่อร้านแปลกมากนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกนะครับ ชื่อชื่อร้านนะครับว่าสะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ พี่น้องครับสะแตกในภาษาอีสานเท่ากับคือกินนี่แหละครับ พี่น้องครับเอาเดี๋ยวจะมาลองชิมนะครับ มาชิมผมสั่งเส้นหมี่ขาวมานะครับ เส้นหมี่น้ำนะครับอ่ะมาลองเส้นดูอือหือแล้วก็มาลองเนื้อไก่นุ่มๆฉ่ำๆครับ อืม เยี่ยมมากครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับของทางร้านนะครับ นี่เลือดก้อนใหญ่ๆ แล้วก็ตีนเปื่อยๆนะครับ อือหืออือหือเด็ดมาก โอ้ตีนเปื่อยๆนุ่มๆนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยจริงๆครับร้านนี้สะแตกก๋วยเตี๋ยวไก่ครับอืมสุดยอดมากครับอืมสุดยอดอืมเอาเดี๋ยวจะมาชิมตัวนี้ให้ดูก่อนทีนี้อือหือนี่ครับเลือดอือหือเลือดชิ้นใหญ่ๆอร่อยอร่อยนะครับอืม อืม ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวที่ผมเติมเครื่องปรุงเครื่องไว้ก่อนนะครับ รสชาติ เด็ดทีเดียว อืม นี่แหละครับให้ไล่มันอยู่หม่องนี้ครับ อือหือ อือหือ อืม มะระเปื่อยๆ อ่ะสมุนไพรนะครับกินกัน อืม เด็ดจริงๆ เยี่ยม อ่ะ ตั้งใจกินก๋วยเตี๋ยวกันครับบัง เยี่ยมมากครับ อ่ะ แจ้งพิกัดร้านอีกครั้งนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่สะแตกนะครับพิกัดร้าน อยู่ที่ปากทางเข้าบ้านหนองเม็ก อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าเรามาจากแยกไฟแดงพยุห์นะครับ ให้ขับมุ่งหน้ามายังบ้านตำแยนะครับเลยทางโค้งบ้านตำแยมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ